ครับสำหรับภารกิจวันนี้ของศูนย์บัญชาการ ควบคุมไฟป่าเหยี่ยวไฟแม่ทะเรานะครับท่านจะเห็นได้ว่าวันนี้เนี่ยนะครับ พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยนะครับในบริเวณลำปางเนี่ย ขึ้นเป็นสีส้มแล้วนะครับสีส้มเนี่ยก็คือเริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพนะครับเพราะฉะนั้นถึงแม้เราจะรู้ว่า พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับขึ้นมาไม่ใช่สาเหตุเพราะไฟป่าอย่างเดียว แต่เราก็ต้องพยายามที่จะช่วยในเรื่องของการลด นะครับปริมาณฝุ่นละอองในอากาศเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราจะเข้าไปลาดตระเวนไม่ให้เกิดไฟซ้ำซ้อนขึ้นมาอีก นะครับอำเภอแม่ทะแล้วหนึ่งชุดท่านก็เห็นว่าเข้าไปแล้วนะครับ เขายังไม่มีการ สามารถที่จะควบคุมไฟได้นะครับเพราะฉะนั้นชุดของเราเนี่ยนะครับซึ่งแบ่งออกเป็นสี่ชุด นะครับเราก็จะไปอยู่ตามจุดต่างๆนะครับรอบบริเวณนะครับดอยพระบาทนะครับจะเน้นไปทางฝั่ง แม่เมาะนะครับนะครับนี้เป็นฐานสกัดเลยนะครับจุดที่สองเนี่ยนะครับจะอยู่บริเวณ นะครับเรือนเพาะชำนะครับเรือนเพาะชำของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตของแม่เมาะนะครับจุดที่สามจะอยู่ที่ เขาเรียกว่าแอ่งน้ำห้วยคิง ห้วยคิงตอนบนนะครับจุดที่สี่มันอยู่ที่วังเฮือตอนนี้ทุกคนรับภารกิจทราบแล้วใช่ไหมครับว่าใครประจำจุดไหนนะครับทั้งสี่จุดนะครับ ชุดเคลื่อนที่เร็ว นะครับช่วยประชาสัมพันธ์ในเรื่องของ การเผาการระมัดระวังการเผาพื้นที่เกษตรนะครับได้มีปัญหาอะไรไหมครับ มีมีปัญหาอะไรไหมครับมีชุดไหนมีปัญหาอะไรไหมครับสอบถามได้นะครับ ครับก็ขอฝากพี่น้องชาวลำปางและก็พี่น้องเกษตรนะครับทั่วไปช่วงนี้เป็นช่วงหน้าแล้งแล้วครับนะครับเป็นช่วงหน้าแล้งแล้วนะครับ ฝุ่นละอองปริมาณฝุ่นละอองอากาศมันเยอะ นะครับแล้วก็ ฝุ่นควันมันเยอะถ้าเกิดว่าท่านจะทำการเผานะครับตอนนี้เรายังไม่ประกาศห้ามเผาแต่เรามาขอร้องว่าขณะนี้ พี เอ็ม สองจุดห้า ส่งผลกระทบต่อพี่น้องชุมชนใหญ่แล้วต่อลูกหลานของท่านแล้ว ต่อญาติพี่น้องของท่านแล้วนะครับเพราะฉะนั้นถ้ามีความจำเป็นในเรื่องการเผา นะครับขอให้ลดนะครับลดการเผาหรือนะครับปรึกษาเจ้าหน้าที่ในเรื่องของการจัดการการเผานะครับการเผาไม่ว่าจะเป็นเศษวัสดุทางทำไอ้วัสดุทางการเกษตรเช่น ซัง ข้าวโพดหรือว่าฟางเฟิงอะไรนี้นะครับเราขอให้มีการจัดการการเผาและถ้าเป็นไปได้นะครับ ช่วยชะลอการเผาให้หน่อยนะครับเพราะมันมีการส่งผลกระทบมาทุกๆด้านท่านอาจจะมองว่าเอ๊ะมันไม่เกี่ยวกับเรา เศรษฐกิจครับถ้าเครื่องบินลงไม่ได้นะครับหมอกควันฟุ้งกระจายเครื่องบินลงไม่ได้ เศรษฐกิจก็เสียอยู่แล้วถูกไหมนักธุรกิจก็เข้ามาไม่ได้สิ่งสำคัญที่สุดก็คือสุขภาพของลูกหลานท่านของพี่น้องท่านที่อยู่ใน ในพื้นที่ใกล้เคียงของท่านนี่แหละครับนะมันจะส่งผลกระทบตอนนี้นะครับกรุงเทพเราก็โอเคแล้วครับมันก็ฝุ่นควันโดยระบบขนส่งหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับแต่บ้านเราเนี่ยนะครับถึงแม้จะไม่มีไฟมันก็มี พี เอ็ม เพราะฝุ่นละอองมันมีอยู่แล้วถ้าเกิดท่านไปจุดไฟเผาขึ้นมาอีกควันไฟฟุ้งกระจายอีกนะครับ พี เอ็ม เนี่ย สองจุดห้า หรือว่าฝุ่นควันปริมาณไอ้ฝุ่นละอองที่มันมีผลกระทบต่อร่างกายมันก็ยิ่งเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับบางครั้งตื่นมาเช้าผมไม่ใช่คนลำปางนะฮะผมเป็นคนสงขลาคนใต้แต่ผมก็ต้องมองต้องมองหาลำปางต้องมองหาดอยพระบาทอยู่ตลอดตื่นเช้าขึ้นมาผมกลัวดอยพระบาทหายฮะคำว่าดอยพระบาทหายก็หมายถึงว่าฝุ่นควันมันปิดบังดอยพระบาทไปหมดนะครับก็ฝากพี่น้องชาวลำปางไว้ด้วยนะครับผมก็มีเท่านี้แหละครับขอบคุณมากครับ ทำหน้าที่ประชาสัมพันธ์และก็ลาดตระเวนการตรวจไฟป่าไปด้วย นะครับตามที่ได้แจ้งมาแล้วเพราะฉะนั้น รายเจ็ดคันเนี่ยเราจะแบ่งเป็นสองชุดชุดหนึ่งอยู่ฝั่งแม่เมาะ นะครับขอให้ใช้ทรัพยากรอย่างเต็มที่นะครับวิ่งไปวิ่งมานะครับตรวจเช็คตรงไหนสงสัยเข้าไปในจุดที่ลึกที่สุดที่มอ